โค้ชแฟรงค์ไลการ์ดน่าควรน่าจัดน่าเอามาไว้เป็นโค้ชใช้งานหรือเปล่า ดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้อย่างแน่นอนครับว่าจะควรจัดหรือเปล่าสำหรับโค้ชไลการ์ดร่างนี้นะครับ
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
มาสวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ Kaling วันนี้เรามากับการอธิบายเกี่ยวกับโค้ชใหม่ที่เข้ามาในเกมอีกแล้วนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่โค้ชอย่าง Rijkaard Frank Rijkaard มานะสมัยคุมบาร์เซโลนาอยู่นะครับนี่มาแล้วนะจ๊ะเรามาดูเนี่ยจะสามารถซื้อได้ในราคาห้าร้อยทองนะครับผมคุ้มค่าหรือเปล่าควรจัดหรือไม่มานั่งฟังดูคลิปนี้กันนะ ถ้าซื้อก็จะได้ที่อัพนักเตะมานะอันนี้ผมขอข้ามนะไอ้ตรงจุดนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ บ้าโค้ช Rijkaard จะมาในเป็นโค้ชสองสไตล์นะครับโค้ชที่ซื้อห้าร้อยทองทุกวันนี้ก็เป็นโค้ชสองสไตล์นะจะเป็น long ball counter กับทางด้าน position นะหลักๆก็น่าจะเป็น long ball counter นะที่ผมว่าเขาใช้กันแล้วก็ position นะครับก็ เป็นสองสไตล์นี่ที่คนนิยมนะสำหรับผมนะเป็นสองสไตล์ที่คนนิยมนะครับแต่ ส่วนตัวผมว่าทุกวันนี้คนเขานิยมไปเล่นโค้ชสอง boost กันหมดแล้วนะ นะครับนี่ก็คือโค้ชที่เป็นแบบว่าโค้ชเนเธอร์แลนด์อย่างคูมัน อาร์เตต้า ฮันซี่ฟิก อะไรเงี้ยหรือว่าโค้ช เอ ซี อย่างเงี้ยนะ ทำไมผมถึงแนะนำเป็นโค้ชสอง boost เนี่ยเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้ค่าพลังนักเตะเพิ่มขึ้นได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าเราเป็นคนเล่นสไตล์เดียวอะไรคือสไตล์เดียวพี่ หนึ่งอ่ะหนึ่งเกมเราจะเล่นเก้าสิบนาทีใช่ไหมเก้าสิบนาทีเนี่ยเราไม่เปลี่ยน play style ในการเล่นเลยคือไม่เปลี่ยนสไตล์เป็นจาก position เป็น long ball counter เนี่ยหรือว่าเล่นจาก long ball counter เนี่ยไม่เปลี่ยนเป็น position ก็คือโค้ชนี้เหมาะกับคนที่แก้เกมระหว่างเกมเช่นแบบเฮ้ยเล่น position ครึ่งแรกแล้วหลังลอยว่ะลองมาเป็นเปลี่ยนเป็น long ball counter ดีกว่าเพื่อแก้ปัญหาหลังลอยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแก้เกมระหว่างเกมจะเหมาะกับเพื่อนๆที่แก้เกมระหว่างเกมมากกว่าแต่ถ้าใครเป็นคนที่ชอบเล่นแบบเฮ้ยกูจะเล่น long ball counter ตลอดเกมเลยนะครับ ก็ ผมแนะนำว่าซื้อโค้ชสอง boost เลยดีกว่านะครับถ้าเล่นแบบ long ball counter แบบตลอดเกมเลยหรือว่า position ตลอดเกมอย่างเงี้ยมันจะได้แบบ คือ boost boost มันจะได้เยอะกว่าไงพวกอ่าโค้ชสอง boost แบบเนี้ยนะครับเนี่ยโค้ชแบบคูมันอะไรเงี้ยยกตัวอย่างโค้ชคูมันนะเนี่ย long ball counter เหมือนกันนะเนี่ย long ball counter เหมือนกัน boost ที่ได้มามันได้สอง boost ไง ball control กับ stamina อะไรเงี้ยอ่ะ อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราซื้อโค้ชที่มันเป็นโค้ชสองสไตล์มันจะได้แค่ boost เดียวซึ่ง boost Rijkaard นี่ผมว่าเป็น boost ที่ไม่ไม่เหมาะไม่สำคัญแบบว่าไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะมันเป็น boost แบบ บอลสั้นอ่ะซึ่งแบบมันแบบ boost ตัวอื่นมันดีกว่าพวก stamina อะไรเงี้ยหรือว่าอ่า boost อาร์เตต้าอย่างเงี้ยมันก็ดีดีกว่าเยอะเลยนะครับเนี่ยเห็นปะผมแนะนำว่าถ้าใครมีโค้ชสอง boost อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องซื้อเลยก็ได้นะครับหรือใครที่แบบว่า แต่สำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะถ้าจะซื้อซื้อได้สำหรับผมนะสำหรับผู้เล่นใหม่ซื้อซื้อได้แล้วแผนล่ะพี่แผนแผนเล่นแบบไหนบ้างส่วนใหญ่แผน position กับแผน long ball นี่จะเล่นได้หลายหลากหลายแบบนะครับก็จะมี position ผมแนะนำก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม หรือว่าจะเป็นทางด้าน สี่ สอง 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 อ่ะหรือว่าเป็น long ball counter ก็จะเป็นอ่า สี่ สอง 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 ก็ได้หรือว่า สี่ สอง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ยได้หลายรูปแบบนะครับอยู่ที่ว่าความถนัดหรือว่าการใช้งานของแต่ละคนแต่ถ้าสำหรับคนงบน้อยซื้อได้ครับเป็นสองสไตล์ที่คนนิยมอยู่นะ long ball ผมส่วนตัวนะถ้าเทียบกับอ่า เทียบกับโค้ชแบบอ่าถ้าสมมุติว่าเป็นโค้ชห้าร้อยทองด้วยกันนะถ้าเทียบกับแฟรงค์แฟรงค์แลมพาร์ดอย่างเงี้ยส่วนตัวผมว่าก็ อ่ะน่าซื้อกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนะถ้าเล่น long ball counter เพราะว่าเอาไวมันก็ถ้าเราไม่ได้เปิดโหม่งเราก็แทบไม่ได้เล่นนะครับหรือว่าถ้าเทียบกับวีล่าอย่างเงี้ยผมว่าก็น่าซื้อกว่าวีล่านะส่วนตัวผมว่าก็น่าซื้อกว่าวีล่านะถ้าโค้ชห้าร้อยทองนะถ้าเทียบด้วยกันนะก็อันดับหนึ่งผมให้เป็น Rijkaard อันดับสองเป็นแลมพาร์ดนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะถ้าเป็นโค้ชห้าร้อยทองก็ ถามว่าซื้อได้ไหม ซื้อได้นะสำหรับสายสะสมก็ซื้อเก็บไว้ได้แต่ถ้าแบบว่าคนงบน้อยจริงๆนะครับถ้าอยากซื้อให้มันแบบ ทีเดียวทีเก็บทีเดียวเราเล่นสไตล์เดียวก็แนะนำว่าซื้อโค้ชสอง boost ได้ด้วยนะมันจะได้นักเตะแถมไปใช้งานด้วยนะครับแต่ของแต่ละแพ็คนะเนี่ยมันมีตัวเก่งๆแถมมาให้อยู่ในนะในแต่ละแพ็คราคาอาจจะแรงหน่อยแต่ว่าได้ใช้งานยาวๆนะโค้ชสอง boost นะทุกวันนี้คนก็นิยมเป็นโค้ชสอง boost กันแล้วนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแนะนำโค้ชถามว่าโค้ชทุกตัวผมพูดเลยว่าดีหมดนะครับอยู่ที่ว่าเราจัดแผนแบบไหนใช้ เราเล่นตรงกับสไตล์นั้นหรือเปล่าย้ำเสมอนะ เราต้องค้นพบสไตล์ที่เราเล่นให้ได้ก่อนนะครับเราถึงจะสามารถเลือกโค้ชที่ถูกใจได้เช่นคนที่ถนัดเอาไวเลยมาซื้อโค้ชคนนี้อาจจะไม่ถนัด position แล้วก็ long ball มาเล่นก็จะเฮ้ยแปลกว่ะโค้ชไม่เห็นเก่งเลยพี่บอกโอ้เก่งเก่งทุกตัวมันก็อยู่ที่สไตล์การเล่นเราด้วยนะไม่ใช่ว่าเรา ถนัดเอาไวถนัด long ball มาเล่นสไตล์พวกอื่นอาจจะแบบเล่นได้แต่ว่าไม่ได้เล่นได้ดีขนาดนั้นต้องค้นพบสไตล์ที่เราเล่นก่อนนะว่าเล่นเป็นสไตล์ position หรือเปล่า long ball counter หรือเปล่า position ก็จะเป็นต่อบอลนะ long ball counter ก็จะเป็นแบบสวนกลับด้วยบอลยาวนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์ใครที่ชอบคลิปสาระแบบนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับใครอยากให้อธิบายอะไรยังไงอีกคอมเมนต์มานะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับผม